สวัสดีครับ สวัสดีครับ กลุ่มของกระผมจะมารณรงค์เรื่องการแก้ไขเรื่องการสูบบุหรี่ครับ โดยสมาชิกในกลุ่มมีดังนี้
ผมนายปฏิบัติ Mut Meethuen จากสาขาเทคโนโลยีเครื่องกลครับ
ผมนายอิทธิพัฒน์กัญญาเทพจากสาขาเทคโนโลยีเครื่องกลครับ
ผมนายอภิสรนมณีจากสาขาเทคโนโลยีเครื่องกลครับ
ผมนายสุภกิจทองแป้นจากสาขาเทคโนโลยีเครื่องกลครับ
ผมนายอภิชาติมงจูจากสาขาเทคโนโลยีเครื่องกลครับ
ผมนายรัชชานนท์เพชรจุกูลจากสาขาเทคโนโลยีเครื่องกลครับ
ผมนายวรภพก้อนศิลาจากสาขาเทคโนโลยีเครื่องกลครับ
ทางเราได้ใช้วิธีการแก้ปัญหานี้นะครับ คือการติดตั้งป้ายห้ามสูบบุหรี่ในพื้นที่ต่างๆ ภายในสถานศึกษา ซึ่งจะช่วยป้องกันไม่ให้การสูบบุหรี่กลายเป็น ตัวอย่างที่ไม่ดี และทำการจัดพื้นที่การสูบให้เป็นที่ที่เหมาะสมครับ จากการดำเนินการครั้งนี้นะครับ เราคาดว่าพฤติกรรมการสูบบุหรี่ในสถานศึกษาจะลดลง และสร้างบรรยากาศที่ดีขึ้นได้ครับ พี่ครับ สูบบุหรี่ไม่ได้นะครับ ตรงนี้ผมทำที่ให้สูบแล้วพี่ตรงนี้ครับ
ได้ครับได้
นี่ครับพี่ พี่สูบบุหรี่ครับครับเชิญสูบได้เลยครับพี่
ครับนี่คือการแก้ปัญหาการสูบบุหรี่ไม่เป็นที่เป็นทาง โดยการจัดพื้นที่ให้สูบบุหรี่ให้เป็นที่ ครับ ขอบคุณครับ